ออกหมายล่าจับหนุ่มโมร็อกโกรัดคอฆ่าหมอแซมมี่เจ้าของคลินิกดังเชียงใหม่หลักฐานชัด ศาลออกหมายจับแล้วแฟนหนุ่มชาวโมร็อกโกรัดคอฆ่าหมอแซมมี่เจ้าของคลินิกชื่อดังของเชียงใหม่ หลักฐานชัดขับเก๋งไปจอดสนามบินขึ้นเครื่องบินหนีออกนอกประเทศ วันที่ 6 ธันวาคม 2567 จากกรณีพบศพคุณหมอแซมมี่สาวสองเจ้าของคลินิกเวชกรรมชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 วันอยู่ในคลินิกตอแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สภาพศพถูกรัดคอ โดยตำรวจพุ่งเป้าไปที่แฟนหนุ่มชาวต่างชาติโดยพบว่าเดินทางออกนอกประเทศไปยังฮ่องกงแล้ว ล่าสุดเรื่องนี้พันตำรวจเอกปรัชญาทิศลาผู้กำกับสภ.เมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าคดีนี้ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด เส้นทางหลบหนีของคนร้ายจนชัดเจนประกอบกับหลักฐานพยานต่างๆจนรู้ตัวผู้กระทำผิดและได้ขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งศาลก็ได้อนุมัติหมายจับแล้ว โดยคนร้ายรายนี้คือนายบิลานอายุ 30 ปีสัญชาติโมร็อกโก โดยขับรถยนต์เก๋งโตโยต้าคัมรี่สีดำทะเบียน 5 กส 4252 กรุงเทพมหานครของผู้ตายไปยังสนามบินเชียงใหม่ ซึ่งได้ตรวจยึดรถเก๋งนำมาตรวจสอบ พบโทรศัพท์มือถือ2เครื่องซึ่งจะได้ประสานตำรวจสากลเพื่อติดตามไล่ล่าคนร้ายรายนี้กันต่อไป